อาหารแนะนำสำหรับคนเป็นรูมาตอยด์เจ้าทุกคน เภสัชเฌอเอมแนะนำเลยว่าเลือกตั้งแต่ข้าวเลย ก็ควรจะต้องกินเป็นข้าวกล้องนะเจ้าทุกคน ข้าวกล้องพอจะได้ว่าเป็นข้าวกล้องนะเจ้า เวลาเราไปซื้อเนี่ยเปิ้นจะเขียนไว้ข้างถุงเปิ้นเลยว่าเป็นข้าวกล้องนะเจ้า มันเป็นวิธีการทำข้าวนะเจ้าทุกคน ถ้าเราคัดจนสีขาว มันจะออกเป็นสีขาวอะ อันนั้นคือหมู่กากใยอาหารเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะเจ้าเนาะ เราก็บ่แนะนำสำหรับคนที่เป็นรูมาตอยด์ คนเป็นรูมาตอยด์ต้องกินข้าวกล้องเจ้าทุกคน แล้วก็ข้อที่สองนะเจ้า ให้ชิมก่อนที่ว่าจะปรุง นั่นก็คือหลีกเลี่ยงจากอาหารที่ว่ามีรสเค็มจัดเจ้าทุกคน ถ้าเราจิ้มแล้ว อ่า รสชาติพอดีแล้ว เราก็บ่ต้องซวกๆๆน้ำปลาใส่เนาะ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงอาหารรสหวานนะเจ้า โดยเฉพาะรสหวานจัด ฉะนั้นเวลาเราจะเลือกเครื่องดื่มสักตัวหนึ่งนะเจ้า เราก็อาจจะต้องพอตั้งข้างเปิ้นบอกว่าเป็น low sugar ก่อ หรือถ้าบ่มีน้ำตาลได้ก็จะยิ่งดีนะเจ้า ยกตัวอย่างตัวนี้เนาะ เปิ้นบอกว่า sugar ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือบ่มีรสหวานเลยนะเจ้าทุกคน แล้วก็ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงจากอาหารที่ไขมันอิ่มตัวสูง อย่างเช่นอะหยัง เนยกะ หมูสามจั้นกะ หมูน้ำมันมะพร้าวกะ นี่นะจะต้องหลีกเลี่ยงนะเจ้า สี่ข้อนี้กินอาหารให้ได้ตามอย่างสี่อย่างนี้ก็จะยะให้เราลดปัจจัยเสี่ยงต่อการกระตุ้นการปวดรูมาตอยด์ได้นะเจ้า